ภาพเก่า เล่าตำนาน ที่ท่านเห็นนี่คือ อาภาพของ รัชกาลที่ห้านะครับเสด็จประพาสต้นเสวยพระกยาหารใต้ร่มไม้ กับคณะตามเสด็จนะครับ คุณอเนกนวิกมูลนักวิชาการนักเขียนสารคดีศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นะครับเชื่อว่าเป็นภาพที่ฉาย เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับชุดเดียวกับภาพฉายใต้ร่มไผ่แถบเมืองกำแพงเพชรนะครับหรือบริเวณใกล้เคียงในภาพนั้น จะเห็น รัชกาลที่ห้าประทับอยู่ด้านขวาสุดนะและเห็นซุ้มไผ่ข้างบน เพราะมีผู้ตามเสด็จตรงกับที่ทรงเอ่ยอานาไว้ในพระราชนิพนธ์เรื่อง เสด็จประพาสต้น ครั้งที่สองนะครับ เช่นพระยาบุรุษ รัตนราชพันลบนะครับ หรือนบไกรฤกษ์นะฮะไว้หนวด หันหน้ามามองกล้อง มีผ้าคาดสะเอว นั่งเท้าเขียนถัดไปด้านทวนเขียนนาฬิกานะครับคือพระยาโบราณราชธานินพรเดชคุปนะครับ ถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นเงาะขนังนะครับเด็กเล็ก กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะครับ ถัดไปคือกรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจ ที่พระยาบุรุษรัตนบังอยู่นะครับถัดไปก็คือกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ถัดจากนั้นติดกับรัชกาลที่ห้าน่าจะเป็นพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยสวมเสื้อนอกหันหลัง คือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ในพระราชนิพนธ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ในรัชกาลที่ห้าทรงกล่าวถึงการถ่ายรูปไว้มากนะครับเพราะเป็นสมัยที่ทรงสน พระทัยเล่นกล้อง เท่าที่ อาจารย์อเนกนับคำในพระราชนิพนธ์นี้ชิ้นนี้ดูเนี่ย ปรากฏว่า ทรงพูดถึงการถ่ายรูปนี้ถึง ห้าสิบสองครั้งเลยทีเดียวนะครับ